เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 28 พฤษภาคม 2566 นะคะ เราจะมาอัปเดตเปิดข้อเรียกร้อง 5 มิถุนายนนี้เป็นวันข้าว และชาวนาแห่งชาติ สมาคมชาวนาเรียกร้องรัฐ จัดสวัสดิการชาวนามีบำนาญใช้ยามชรา ปลดหนี้ ขอบ่อน้ำทุกตำบลสู้ภัยแล้ง หยุดหนี้ลดหนี้ลดดอกธกส.ให้มีเงินทุนหมุนเวียนมากขึ้นหลังต้องเผชิญ 3 เสี่ยง แล้ง น้ำท่วม โรคพืช แมลง ราคาผันผวน ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 5 มิถุนายนของทุกปีนะคะ เป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ซึ่งในปีนี้เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ชาวนาไทยทั่วประเทศ กรมการข้าวได้จัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 มิถุนายนนี้ ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ภายใต้ชื่องาน 91 พรรษา สายธารแห่งน้ำพระทัย สร้างชาวนาวิถีใหม่สู่ข้าวไทยยั่งยืนนะคะ ในงานก็จะมีนิทรรศการและการสาธิตด้านการลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ตลอดจนการประกวดแข่งขันสาธิต จัดแสดงนวัตกรรมจากข้าวในรูปแบบต่างๆที่น่าสนใจและทันสมัย โดยนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้แจ้งว่าทางสมาคมขอประกาศเจตนารมณ์เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องชาวนา เนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ โดยขอให้รัฐบาลมีสวัสดิการ เช่น มีบำเหน็จบำนาญเหมือนราชการ และต้องการพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตสูงไม่ต่ำกว่า 1,500 กิโลกรัมต่อไร่ มีความต้านทานโรคพืชโรคแมลง และขายได้เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งนี้เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ลดภาระและลดความเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงที่ชาวนาต้องเจอในการประกอบอาชีพมาโดยตลอด และความเสี่ยงที่ชาวนาต้องเจอในการประกอบอาชีพมาโดยตลอดนะคะ 1. สภาวะอากาศทั้งภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำในการทำนา น้ำท่วม 2. โรคพืชและแมลง 3. ความเสี่ยงเรื่องราคา ซึ่งทั้งหมดเป็นความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ ในเรื่องน้ำที่เป็นปัจจัยสำคัญในการทำนา แนวทางช่วยลดความเสี่ยงเช่น ขุดบ่อน้ำทุกตำบลสร้างระบบชลประทานให้เพียงพอและทั่วถึง ขุดลอกคลองส่งน้ำที่มีอยู่เดิม เนื่องจากบางพื้นที่ตื้นเขินอุดตัน หรือถูกลุกล้ำน้ำไหลไม่สะดวก การพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติ แหล่งน้ำใต้ดินโดยสนับสนุนแผงโซลาร์เซลล์เพื่อการสูบน้ำใต้ดินโดยการใช้ปั๊มซัมเมอร์เป็นต้น ความเสี่ยงจากทางโรคพืชและแมลงนะคะ ต้องหารือเพื่อพัฒนาพันธุ์ข้าวที่ทนต่อโรคพืชโรคแมลง ความเสี่ยงเรื่องราคา รัฐอาจช่วยลดความเสี่ยงดังกล่าวโดยการเข้าไปอุดหนุนส่วนต่างราคา เพื่อไม่ให้เกษตรกรขาดทุน กรณีราคาข้าวผันผวนมาก ส่วนนี้ต้องใช้งบประมาณและเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพี่น้องชาวนา นอกจากนี้นะคะที่สำคัญความเสี่ยงเรื่องต้นทุนการเงิน ถือเป็นปัญหาใหญ่ที่ชาวนาไทยเผชิญอยู่ รัฐควรเข้าไปจัดการในส่วนของภาระหนี้สิน อัตราดอกเบี้ยเงินรายงวดที่เกษตรกรต้องชำระ หรือจัดสรรให้เกษตรกรที่มีหนี้อยู่กับธกส.โดยควรปรับโครงสร้างการผ่อนชำระหนี้ในรูปแบบที่ตรงกับความสามารถและรายได้คงเหลือ หลังหักค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และค่าปัจจัยการผลิตแล้วนะคะ อีกแนวทางคือให้หยุดหนี้ลดหนี้หยุดดอกเบี้ย เพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียนไปลงทุนเพิ่มขึ้น ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นหนี้วนอยู่แบบนี้ไม่มีลด ทางด้านนายรณวริศ ปริยฉัตรกูล ประธานศูนย์ข้าวชุมชนสหกรณ์เกษตรอินทรีย์101จำกัด และสมาชิกวุฒิสภา ได้แจ้งว่าการจัดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ควรจะดึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านดินน้ำเข้ามาร่วมด้วย เช่นกรมฝนหลวง กรมพัฒนาที่ดิน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.กรมชลประทาน กรมวิชาการเกษตรเป็นต้น เนื่องจากกรมการข้าวไม่ได้เป็นเพียงหน่วยงานเดียวที่ให้การส่งเสริม สนับสนุนและแก้ไขให้กับชาวนา หากดึงหน่วยงานเหล่านี้เข้ามาร่วม เวลาชาวนาเกิดปัญหาจะได้รับทราบว่าจะต้องไปหน่วยงานไหน เพื่อแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะ อัปเดตงานดีๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ 5 มิถุนายนนี้ วันข้าวและชาวนาแห่งชาตินะคะ